โอ้ย
โลกลากโลกลากโลกลากโลกจัด
โลกดัก
โลกจัดโลกจัดเพื่อนมึงหล่นเพื่อนมึงหล่นเฮ้ยเพื่อนมึงหล่นไอ้ควายเพื่อนมึงหล่น เพื่อนมึงหล่นเพื่อนมึงหล่นเพื่อนมึงหล่น เพื่อนมึงหล่นน้องเพื่อนมึงหล่นเพื่อนมึงหล่นเฮ้ยเพื่อนมึงหล่น
เอา
เอามึงหล่นด้วยทีนี้
เล่นได้ปะ
ได้ ให้เล่นไป สวย ผมกันให้
ถูปานดูปานเออ
ทุบมันทุบมันทุบมัน
สวย
ทุบมันทุบมัน
โอ้ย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 
ทุบมัน
เจ็บอ่ะโอ้ยโอ้ย
ทุบมัน
โอ้ยเจ็บอ่ะ
มึงนี่เป็นคนเจอกับน้องกูเลยดีกว่า
ผมเจ็บอ่ะครับผมเจ็บอ่ะ
เอาไปอีกที
เจ็บอ่ะครับ
ขอหาแทงน้องกู ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไอ้น้องอย่าร้องอย่านิดเดียวนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวพี่ตีควายเสร็จเดี๋ยวพี่กลับไปแล้วไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
น้องควายพี่ขอตีแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่กลับแล้วไม่ต้องห่วง
อุ้มห่อสองตัวเลยมีวุฒิ
วุฒิสองตัวเพื่อนมาห่อ
มีสองถุงป่ะมีสองถุงป่ะเดี๋ยวกูไป
มี มี
แก๊งมึงโดน มีเหี้ย
ต้องห่วงน้องกูพี่ตีควายกับน้องแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่กลับประเทศแล้วไม่ต้องห่วงจริง
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลยหนุ่มแป๊บเดียวเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้บางไปโกยบางไปโก
ไม่ถูกป่ะอุ้มคนนี้เอาปากหลังไปก่อนคนนึงก่อนเลยเอาไปก่อนเลย เอาไปก่อนเลย
กลับไปอ่ะก็ซ้อมกันเยอะๆนะครับน้องจะได้ไม่
เอาไปก่อนเลยใจเย็นใจเย็นเอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย
เอาไปก่อนเอาไปก่อนห่อ
เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย
รออีกห่อหนึ่งรออีกห่อหนึ่ง
แจ็คขับไปหน่อยได้ป่ะ
ไม่มีอ่ะมีห่อมีห่อศพป่ะ มีห่อศพป่ะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีห่อศพ
กูไม่มีกัน
เดี๋ยวไปเจอหน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวไปเอาห่อที่หน้าโรงพยาบาล
เออ
ไปเลยไปเลยพี่ยักษ์เลย ไปเลยไปเลยคนละรุ่นเลยไป
มันปะ
ไม่รู้ไปห่อไปก่อนห่อไปหน้าโรงพยาบาลก่อนไป ไปเอาห่อศพเพื่อนก่อนพี่
ได้ เพื่อนแบบพี่จะลากมาไง
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวจัดเลยเปรี้ยวจัดเลย
ไอ้ทากะสกามโต้นี่พวกมันปะวะ
ไม่รู้อะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครมีห่อปะ
มีห่อปะมีห่อปะมีถุงปะกูได้ส่งมา
ไม่
แชทพี่อยู่
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเอาไปห่อเอาไปห่อแล้วอุ้มหน่อยคนนึง
ไม่มีอะไร
ห่อเลยห่อเลยครับอ้วนห่อเลยครับ
มีห่อปะจอยมีห่อปะขอห่อดิสี่เพื่อน
ไปเพื่อน
เพื่อน
ไปเลยครับ
เอาเลยอุ้มเลยคนนึงเอาเลยซีโร่
เลย
รถไม่ไหวรถไม่ไหว
เลย
ผมต้องไปเตรียมของที่ตู้ต่อ
ไปไหวไหม
ครับพี่โชว์
ไม่ไหวครับรถผมไม่ไหวแน่นอน
นี่อันนี้ไปไอ้ซีโร่เลขอะไร
อันนี้ผมไปตู้นะ
เลข564ครับ
เรียกมารถไปเลยเอารถคันนี้ไปเลยไปเล่นได้ไปเล่นคันอื่นเลย
นี่มึงตีไปจากคอกปะเนี่ย
ไม่พี่เอา
เอารถไปเลยดิ
โกโกนี่โก
พี่ก็เอากุญแจให้มันสิ
เป๋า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 
โกลากเลยก็ได้ปะโก
กระเป๋า167ครับพี่เฉิน
เอาไปเลยซิ่งซิ่งไอ้เหี้ยให้564ไปให้564ไป
ซ้อมเยอะๆนะครับน้องจะได้ไม่ควาย
167อ่ะผมยังไม่ได้กุญแจเลยครับพี่
เอามาดิ
ไอ้เบอร์567เอาไปดิ
167ครับ167ไอ้กล่องซ่อมให้ไหมอ่ะ
เอ๊ะเป๋าอะไรโก
เฮ้ยไม่อย่าขออย่างเดียวอย่ากีบกุญแจผิดนะมึง
อย่ากีบผิดไปโดนเขาด้วย
โอเคครับ
ห่อเลย
ได้กุญแจเลยใช่ไหมเศร้าก่อนไหมโกเศร้าก่อนไหมได้กุญแจยัง
ครับยัง
เป่ากุญแจก่อนเป่าเป่าดีๆเป่าเบอร์อะไรเป่าดีๆค่อยๆเป่าเป่าอะไร
167
มึงไปวางศพเรียนที่อื่นก็ได้ไป
หายละกุญแจไปไหนเนี่ย
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
รีบปลดตัวดิรีบปลดตัว
หลบดิวาง
รถอ่ะ
วางศพ
ทำไมใจเย็นดิเวลากิฟอ่ะ
มันไม่เห็นกุญแจว่าตัว
เออ
รอตัวเข้ามันชัวร์ไม่มีถ้าไม่มีพวกเราก็พวกมันอะ
ลองเข็นแล้วล็อกดิลองเข็นแล้วล็อกก็ดิเทสหน่อยดิคนนึงอีกคนนึงอ่ะ
ไอ้โกโกลองดิ
ไม่มีครับไม่ได้
เข็นเรียบร้อย
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วแหละ
ตึมโก
ตัวใครอ่ะตัวใครดูก่อนใครตอนแรกกุญแจอยู่ที่ใครอ่ะ
ป้ายทะเบียนมัน888นะครับ
แล้วกุญแจ
กุญแจอยู่ที่กูอยู่ที่กูกูส่งแล้วกูไม่อยู่ที่กูกูส่งให้ซีโร่
แล้วกุญแจ
ไปใครตัวนี้ไปใคร
คือรถไปเลยไม่ไปกลับบ้านเอาตัวนี้ไปปลูกที่บ้านเท่านั้น
ปลูกที่บ้านปลูกที่บ้านปลูกที่บ้าน
ที่บ้านมีตำรวจนะผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้
เออมีตำรวจดักอยู่นะ
มีตำรวจนะ ตำรวจอยู่ข้างหน้าเข้าไปเมื่อกี้
อย่าไปยืนหลังรถนะอย่าไปยืนหลังC8นะ
โอ้ยแม่
ตกลงมันอยู่ที่ใครวะ
พูดได้ไหมครับฮัลโหลศพไม่พูดกับเราชัวร์โอ้ ประสาทแดกเลย
พวกเราใครกระเป๋า5 1
ฮัลโหล
ไม่ครับ
เปิดตัวบ้านหน่อยดิเอารถเอาถอยรถคันนี้ออกมาหน่อยดิ
พี่เฉินเอ้ยเพิ่งพี่เฉินลบก่อน รถมันแดกคนด้วยระวัง ไอ้กลับรถอะพี่เตยกลับรถเอากลับหัวออกอะ
ไม่ออกไปเลยออกไปนอกบ้านเลย
บอกว่าไอ้แจ็ค
เปิดตัวมันล็อกก็ดีลงรถอะเปิดลงรถได้ไหมครับ พวกเรา
ฮัลโหลพูดได้เปล่า ยังไง มีคนบอกว่าพี่
ไม่มีไอซิโร่บอกว่าเลข564ไอ้เหี้ยนี่มัน656ไอพี่กิฟให้564
แล้วใครอ่ะอยู่นู่นอ่ะ พี่เราไปถามเลยตรงนู้นอ่ะ
ซิโร่หลับซิโร่นึง
ครับพี่ชาย
ไอตัวที่อุ้มมานี่มีบัตรประกันปะ
มีบัตรประกันครับมีบัตรประกัน
โอเคโอเค
ครับ ก็จะเด็ก
ที่เขาอยู่ที่มัน
อืม
อยู่ที่มันขอใจคืนแล้วปล่อยมันไปดิ
ล็อกประตูก่อน
ให้เขาพูดดิให้เขาพูดดิ
ไม่พูดหรอก เฮ้ยเอาโทษทีครับสองครั้งปล่อยก่อน ฮัลโหลครับ
เอาอยู่ปะครับ
ฮัลโหล
ตามลุงมาคุยกับมันเอา
งั้นโทรตามลุงเลยครับ อย่าเปิดปิดบ่อยสิพี่ต้องปิดประตู
เราไม่ฆ่ามันเหรอ
ไม่ฆ่ามันพี่
ทำไมอ่ะ อ้าว
แล้วบอกให้ไปบ้านดูไว้นี่ไง
แจ้งมือแล้ว
ขอได้ไหม มึงคุยอะไรเฉิน
อม ต้องรอมันมามึงทำอะไรไม่ได้มึงต้องรอมันมา
ทำไมอ่ะรู้ได้ไงว่ากิฟผิด
ตอบว่าซิโร่
จะใส่ลงใส่เป็นทำไมผมบอกว่าต้องปล่อยย่าประสาทแดก
ถ้ามันเป็นคนพูดเลขมันต้องกิฟคืนให้เราไหมถ้ามันเป็นคนพูดเลขมันต้องกิฟคืนให้เราไหมอันนี้ต้องถามลุงว่ะ
ต้องกีฟดิมันพูดไม่ได้ตอนตลบอ่ะ
เอาไปเลยก็ได้ตรงนี้เออ
แดกเลยย่า
คืออะไรอ่ะมาทำอะไรอ่ะ
กีฟดิกีฟกุญแจไปให้มันอะดิ
นี่ไงสม
กุญแจอะไรกุญแจรถเหรอ
C8อ่ะ
อ๋อ
C8 ด้วย
ส่งมามันจะไม่ให้แล้ว
อ๋อประสาทแดกเลยพี่
ใครหายอะที่โดนอุ้ม
ลุงครับ
อันนี้เคสนี้เขาเอ่อแล้วหรือเปล่าพี่หรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเทคสอง
เราต้องรอ
เออแล้วมันขอพูดเหรอ จะให้มันพูดเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันขอพูดมาดิ
เออแล้วมันพูดได้ไง
คนนั้นกดปุ๊บมันก็ได้ยินหมดอ่ะดิใครรับมันก็ได้ยินหมดอ่ะ
ตอนจบ
แล้วใครรับอ่ะ
ไม่คุย
ไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไรเยอะ
ไม่เป็นไรถ้าแบบนั้น
ถ้าไม่คืนไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวยัดสุดก็ได้เอาให้หมดเลย
รอดูมันมาครับมันเมออยู่
ดูดิ
ผมไม่ได้ซึมไม่ได้ซึมครับแค่รู้สึกซึงแบบว่า ไม่น่าพลาดเฉย อย่าไปด่าใครครับพลาดที่
ทำพูดเล่พูดได้เหรอตอนนี้ไม่อยู่เหรอ
เออตอนไม่ได้พูดได้ตอนนี้ไม่อยู่อ๋อมันอยู่
แล้วใครให้มันพูดอ่ะ
ยืนหลายคนมันพูดก็ได้ยินหมดมันกดรับมันใครกดรับก็ได้ยินหมดไงถูกปะล่ะ
อ๋อโอเค
แล้วมันเหม่ออย่างเงี้ยมันเหม่อได้นานขนาดไหนมี breaking ไหม
เฉินถ้าไม่คุยเอ้ยถ้าไม่คืนก็ไม่คุยเว้ยแค่นั้นเอง
อ่ะไม่เป็นไรครับมันแกล้งเหม่ออยู่ผมอยากรู้ว่ามันยังไงมากกว่าครับรอดู
ศึกษาอยู่เปล่า
ที่เราโดนรถอะไรไป
มันเป็นอารมณ์มันเป็นอารมณ์เหมือน
มาโดนรถอะไรไปตอนนี้เราโดนรถอะไรไป
โดนC8ครับลุง
โอ้ย
ที่ลุงให้โทนี่มา
ชี้อ่ะ
มันเหมือน
เลยนะ
แล้วใครกีบอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยไอ้เหี้ยมันพลาดกันได้ไม่เป็นไรก็ตามนั้นถ้าไม่คืนก็ไม่คุยจบ
ไม่มันเป็นอารมณ์แบบว่าคนอยู่เยอะๆแล้วมันกดขอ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 มาแล้วใครไปกดโดน
ใช่ใช่มันกดใครมันขอมาแล้วกดกดกดมันก็เลยขึ้นแล้วมันดีทุกคนครับแล้วเวลาพูดมันก็พูดแทรกต้องรอมาอย่างเดียวครับตอนนี้ต้องรออย่างเดียวครับว่ามันยังไง
เนี่ยถ้าไม่คืนไอ้โทนี่ก็ไปใส่หมวกจบเลย
แม่งไม่ตอบด้วยประเด็นครับลุงที่ประเด็นที่
มันแกล้งมันแกล้งมันแกล้งยังไงก็แกล้ง
เลยครับลุง
กูสาบานเลยยังไงก็แกล้งถ้ามันโดนอุ้มอยู่ยังไงมันต้องอยู่กดเคส
ใช่ใช่ใช่น่าจะปรึกษาคนในแก๊งครับผมคิดว่าเขาน่าปรึกษาคนในแก๊งอยู่น่าปรึกษาข้างนอกเลยแหละดูแล้ว
อืม
เอาไงดีวะแต่ไงเขาพูดอยู่แล้วไงครับฉะนั้นมันก็ต้องเคลียร์กันนะเพราะว่าเขาพูดตรงนั้นด้วยไงยังไงเขาต้องมาเคลียร์ครับเพราะว่าเขาพูดตรงนั้น
ที่นี่มี breaking ป่ะล่ะ